ธุรกิจทุนจีนดีแค่ถูกจริงเหรอ แล้วต่อให้ไม่มีแบรนด์จีน ธุรกิจไทยจะโตได้อย่างที่ควรหรือเปล่า ช่วง 2-3 ปีมานี้ครับเราจะสังเกตกันได้ว่าธุรกิจทุนจีนเนี่ยหลั่งไหลเข้าประเทศไทยมาเยอะมากๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีกลยุทธ์ด้านราคาที่โดดเด่นนะครับทำให้หลายคนมองว่าเขาเข้ามาตัดราคาหรือเปล่า เขาเข้ามาแข่งด้วยทุนที่หนากว่าหรือเปล่า เข้ามาทำให้ธุรกิจไทยโตไม่ได้ไหม จนแบรนด์จีนเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายมาโดยตลอด แต่เรื่องจริงมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วแบรนด์จีนเป็นแค่แพะกันแน่ เดี๋ยวเราลองมาสำรวจเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยครับว่าแบรนด์จีนเนี่ยเขาขายราคาถูกจริงครับ แต่ว่าถูกอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เขาแข่งขันได้ดีในตลาดประเทศไทยนะครับ แต่เรื่องของโมเดลธุรกิจของเขาก็ยังมีความแตกต่างกับธุรกิจไทยอย่างมาก ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูทีละเรื่องนะครับ อย่างแรกครับมาดูเรื่องของราคาแล้วก็ต้นทุนกันก่อนครับจีนเนี่ยเขาขายถูกได้ด้วยหลักการง่ายๆ แต่ทำยากอย่าง Economy of Scale นะครับ อย่างที่หลายๆ คนก็น่าจะรู้กันดี Economy of Scale เนี่ยมันเน้นผลิตมากๆนะครับ เพื่อให้ได้ต้นทุนต่อหน่วยที่ลดลง แล้วก็เน้นซื้อเยอะๆ ให้ได้ราคาดี ในขณะเดียวกันจีนเขาก็เน้นขายราคาที่ต่ำมากๆ กำไรต่อหน่วยเนี่ยน้อยลง แต่เน้นจำนวนเยอะเพื่อให้ได้รายได้รวมที่สูงอยู่ครับแต่ที่บอกว่าทำยากเนี่ยก็คือแม้มันจะช่วยประหยัดต้นทุนต่อหน่วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยจะขายให้ได้แบบนี้ มันก็ต้องใช้ทุนไม่น้อยเหมือนกันครับ อีกทั้งแบรนด์จีนเนี่ยเขายังมีข้อได้เปรียบจากเรื่องของ Free Trade Agreement ระหว่างไทยจีนนะครับทำให้เขาสามารถนำเข้าวัตถุดิบหลายอย่างจากจีนได้ฟรี หรือเสียภาษีต่ำมากๆ และช่วยประหยัดต้นทุนค่าวัตถุดิบได้อีกครับ และแบรนด์จีนหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็ยังมีวิธีการ integrate วัตถุดิบส่วนผสมต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์เมนูให้ได้มากที่สุด โดยใช้วัตถุดิบเท่าเดิมครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะช่วยในการประหยัดต้นทุน และมีโอกาสเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นนั่นเองนอกจากต้นทุนด้านวัตถุดิบแล้วนะครับ เขาก็ยังเน้นไปที่การประหยัดต้นทุนด้านแรงงานเช่นกันครับ ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจ่ายค่าแรงต่ำนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแบรนด์จีนเขาจ่ายค่าจ้างดีกว่าธุรกิจไทยหลายๆเจ้าด้วยซ้ำนะครับ อย่าง Mixue เองนะครับ พนักงานบริการในร้านเนี่ยก็มีรายได้เริ่มต้นตั้งแต่ 12,000 บาทนะครับ งานพาร์ทไทม์ก็ได้ชั่วโมงละ 50 บาทเลย แต่แบรนด์จีนเหล่านี้นะครับเขามีความพยายามเหมือนกับจำกัดคนให้ใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับ และแม้แต่การทำการตลาดนะครับ การแปลภาษาต่างๆ หลายครั้งก็เหมือนกับไม่ได้ผ่านสายตาคนไทยมาเลยใช่ไหมล่ะครับ พนักงานระดับสูงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่คนจีนทั้งนั้น ส่วนคนไทยจำนวนมากจะอยู่ในระดับของพนักงานบริการครับ ต่อมาคือเรื่องของรูปแบบธุรกิจที่แตกต่างกันครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจของแบรนด์จีนกับธุรกิจไทยเนี่ยมันก็มีโมเดลที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ การทำแฟรนไชส์เพื่อขยายสาขาอย่างรวดเร็วคือจุดที่แตกต่างกันนะครับ แบรนด์จีนส่วนใหญ่เนี่ยเขามุ่งสร้างธุรกิจให้เป็นแฟรนไชส์ได้ตั้งแต่แรกในขณะที่ธุรกิจไทยเนี่ยเราไม่ค่อยทำกันครับและทำไม่ค่อยได้ด้วยเพราะว่า SME ไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีทุนไม่หนาพอนะครับหรือถ้าทำได้ก็เป็นแฟรนไชส์เล็กๆอย่างร้านซุ้มหรือว่าร้านรถเข็นมากกว่าอีกอย่างก็คือเรื่องของรูปแบบร้านค้าครับเมื่อเทียบร้านประเภทใกล้เคียงกันแล้วนะครับธุรกิจจีนเนี่ยเขาจะเน้นเปิดเป็นร้าน service ขนาดไม่ใหญ่มากครับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเข้ามานั่งทานในร้านได้หรือว่าซื้อกลับบ้านได้ครับและถึงขนาดเป็นร้านที่ไปขึ้นห้างได้ด้วยซ้ำแต่ว่าแบรนด์ไทยจำนวนมากที่ทำแฟรนไชส์เนี่ยก็จะเน้นเปิดเป็นซุ้มเล็กๆใช่ไหมครับเน้น Grab and Go ซื้อที่ร้านกลับบ้านมากกว่าหรือว่าถ้าร้านไหนไม่มีแฟรนไชส์ก็จะเปิดเป็นร้านใหญ่ๆไปเลยนะครับเน้นให้ลูกค้าเข้าไปนั่งทานจริงจังซึ่งพอรูปแบบร้านค้าต่างกันนะครับมันก็จะทำให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยครับในขณะเดียวกันเรื่องของความหลากหลายในเมนูของธุรกิจจีนเนี่ยก็นับว่าตอบโจทย์มากกว่าครับเพราะอย่าง WeDrink แล้วก็ Mixue เนี่ยขายทั้งชากาแฟไอศกรีมน้ำผลไม้แล้วก็ของหวานอื่นๆด้วยครับอย่าง zhengxin ที่ขายไก่ทอดเนี่ยก็มีทั้งไก่ทอดหลากหลายรสชาตินะครับเบอร์เกอร์มีสเต็กมีเฟรนช์ฟรายมีไอศกรีมด้วยแบบที่ร้านไก่ทอดทั่วไปในไทยเนี่ยไม่มีครับซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ประสบการณ์การบริโภคเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และมาถึงข้อสำคัญที่หลายคนเนี่ยน่าจะมองข้ามหรือว่าไม่ตระหนักถึงเลยด้วยซ้ำนั่นก็คือกลุ่มเป้าหมายครับจริงๆแล้วแบรนด์จีนเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาในไทยเพื่อหวังขายคนไทยให้ครองตลาดได้นะครับแต่เขายังหวังขายคนจีนในไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วยครับเพราะเขารู้ดีครับว่าในไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีคนจีนอยู่เยอะครับเขาจึง target ไปที่คนจีนในไทยด้วยครับซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมานะครับมีชาวจีนเข้าไทยมากกว่า 3.5 ล้านคนครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากทุกชาติรวมกว่า 28 ล้านคนเลยครับซึ่งนี่ก็ยังเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสังเกตว่าป้ายภาษาไทยมันเหมือนไม่ค่อยผ่าน QC นะครับอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะเอาจริงๆเนี่ยเขาเน้นให้คนไทยเนี่ยแค่พออ่านได้ครับส่วนชาวต่างชาติหรือว่าชาวจีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปอ่านภาษาจีนกับภาษาอังกฤษหมดครับทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ยมันก็เลยสะท้อนให้เราเห็นครับว่าแบรนด์จีนเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ดีแค่ขายของถูกอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับแต่เขายังมีวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจที่ต่างไปอีกด้วยและด้วยการหลั่งไหลเข้าไทยมาจำนวนมากในช่วง 2-3 ปีหลังนี้นะครับในขณะที่ธุรกิจไทยกำลังซบเซาลงเนี่ยมันก็ทำให้แบรนด์จีนเนี่ยถูกมองว่ากำลังเข้ามาแย่งลูกค้าและทำร้ายผู้ประกอบการไทยอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเราลองมาค่อยๆมองประเด็นนี้อย่างใจเย็นแล้วก็ตัดอคติออกไปนะครับ เราจะพบว่าผู้นำในประเภทธุรกิจเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แบรนด์ไทยครับ แต่เป็นแบรนด์ฝรั่งหมดเลย ถ้าเราเทียบกันกับแบรนด์ zhengxin ที่เป็นแบรนด์ไก่ทอดจากจีนเนี่ยก็จะถูกเทียบกับเบอร์หนึ่งในไทยอย่าง KFC จาก Yum Brands ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้ว KFC จาก Yum Brands เนี่ยก็เป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกาครับไม่ใช่แบรนด์คนไทยเลย หรือเจ้าอื่นๆที่นิยมกันก็คือ McDonald's หรือว่า Texas นะครับก็เป็นแบรนด์อเมริกันเหมือนกัน ส่วน Mixue Wedrink เนี่ยก็มักจะถูกเทียบกับเบอร์หนึ่งอย่าง Dairy Queen ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอน Dairy Queen เป็นแบรนด์อเมริกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าแบรนด์จีนเนี่ยเข้ามาแย่งลูกค้าไป คือแย่งไปจากใครกันแน่ แย่งไปจากแบรนด์ไทยหรือแบรนด์อเมริกัน ถึงอย่างนั้นครับการที่แบรนด์จีนเข้ามาแชร์ส่วนแบ่งตลาดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามปกติอยู่แล้วเมื่อมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาครับเขาเข้ามาในฐานะของตัวเลือกของผู้บริโภคเท่านั้นครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถสร้างธุรกิจให้ดี มีจุดขายที่โดดเด่นและตอบโจทย์ผู้บริโภคได้อย่างตรงจุด ยังไงผู้บริโภคเขาก็พร้อมเลือกเราอยู่แล้วครับ ไม่ว่าเราจะเป็นแบรนด์สัญชาติไหน ไทย จีน หรืออเมริกัน ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์คาหมูที่เป็นแบรนด์ชานมไข่มุกยอดนิยมในไทย เขาก็ยังครองตลาดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้จะมีแบรนด์ Mixue ที่ขายชานมถูกกว่าเข้ามา แต่เขาก็ยังเติบโตต่อไปครับ ทั้งที่คาหมูเนี่ยขายแพงกว่า Mixue ทุกเมนูเลยครับ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรมองแค่ว่าแบรนด์จีนเนี่ยเขาเข้ามาแย่งลูกค้าในไทยไปนะครับ แต่เราควรหันมาโฟกัสที่การสร้างธุรกิจปรับปรุงธุรกิจของเราให้แข็งแรงโดดเด่นมีศักยภาพในการแข่งขันกับเขาได้จะดีกว่าครับ ทั้งนี้ Connect the Dots ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการไทยทุกคนและแบรนด์ไทยทุกแบรนด์เลยนะครับ และนี่ก็คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไป get การตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริ